สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maser Gamer คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เนี่ยมีคนถามกันมาเยอะมากๆครับ พี่ครับผมเพิ่งเล่น ผมควรจะฝึกตัวไหนดี พี่ครับผมแบบว่ายังไม่อยากเล่น Nurse ยังไม่อยากเล่น The Bite อ่ะเออผมอยากเล่นตัวที่มันเล่นง่ายๆไล่ง่าย ๆ แล้วก็โหด ผมแนะนำเลยครับ ตอนนี้ครับเป็น meta มากๆนะครับนั่นก็คือเจ้า The Wraith นั่นเองนะครับ The Wraith โหดมากๆ เป็นตัวที่เดินดินกินข้าวแกงเป็นตัวฟรีด้วยนะ ถ้าเกิดใครซื้อเกมมาเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีแล้วก็เป็นตัวที่โหดมากๆเล่นง่ายนะครับ แค่ wind walk ไปข้างหลังแล้วก็ออกจาก phase แล้วก็พุ่งไปตีนั่นเองนะครับผม ซึ่ง perk ที่ผมแนะนำนะครับ
Okay.
นั่นก็คือเพลงกล่อมเด็กนะครับสำหรับ perk นี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ The Clown นะครับตัวตลก perk นี้ก็เอาไว้กระทืบเครื่องแรงนะครับตอนนี้ก็กำลังมาเลยนะสำหรับ perk นี้ อันที่ สอง ผู้คลั่งความกลัวนะครับผมเมื่อก่อนเป็นของ Demogorgon นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็น perk รวมหรือยังผู้คลั่งความกลัว นี่ก็เป็น perk ที่เวลาที่เซอร์เขาปั่นไฟอยู่เขาจะติดสถานะตาบอดแล้วก็หมดกำลังด้วยนั่นเองนะครับผมมันทำให้ The Wraith อ่ะเข้าไปอยู่ข้างหลังง่ายมากๆ แล้วก็ wind walk ออกมาได้ตีฟรีนั่นเอง อันที่สามนะครับด้วยความที่เราเป็น The Wraith เราได้ตีฟรีใช่ไหมเราก็เอาหัวหมูไปด้วยนะครับเวลาที่เราตีเซอร์มันทำให้เซอร์ติดกระดูกหักนั่นเองนะครับทำให้ฮิวช้า แล้วก็แบบเลือดมันก็จะออกเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็ตีของตกนะครับอันที่ สี่ ก็ combo กันไปเนาะสำหรับ add-on เนี่ยจริงๆ add-on ของ The Wraith เนี่ยมันดีหมดเลยนะครับตั้งแต่เหลืองเขียวแล้วก็ม่วงเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่ารูปมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ต่างกันนะครับประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ย add-on มันก็ดีด้วยสำหรับ add-on ที่ผมเอาไปนั่นก็คือตอนที่เราอยู่ในสถานการณ์ wind walk ตอนที่เราหายตัวเนี่ยตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้นอีก เก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่สองนะครับเวลาที่เราออกจาก phase ออกมาตีเซอร์เนี่ยเราจะออกจาก phase ไวยิ่งขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับก็สองอันนี้เอาไป combo กันเวลาที่เราไปหยุดติดหลังเซอร์ปุ๊บเราโผล่มาแล้วก็ซัดหลังเลยนั่นเองนะครับซึ่ง The Wraith เนี่ยแหละสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ อยากฝึกเล่นตัวที่เก่ง และตัวที่เล่นง่าย แนะนำเลยครับผมมาจะเป็นยังไงไปลองดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ let's go โอ้โห <laughs> กูอัดคลิปทีไรได้ด่านนี้ตลอดเลยโอ้ยถามจริงๆเหอะ คือด่านนี้มันก็ ผมว่ามันก็เล่นได้แหละ แต่เราก็ไม่ชอบไง พอไม้มันเยอะ และผมปรากฏตัวออกมาเลยได้ตีฟรีหนึ่งทีแน่นอน ครับผม ยังไง เดินยัดไม้ก่อนครับ ฮันแน่ มี step ไม้ดูดนิดนึง โอเค step ของเราคือตีแล้วทิ้งเนาะตาม step แล้วขอมาเช็คก่อน อยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า เอาสวัสดีครับ baby ใช้ไปให้หมดใช้ไปให้หมด เอาอีโก้หนาเตอะอีโก้เธอหนาเตอะนี่โดนไปก่อน แบบนี้คือเขาไม่สามารถฮิวได้แน่นอนเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้มีบิดเบือนเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิผมไม่ได้เอาอันนี้มานะ ไม่มี add-on หรอก แล้วก็ขอตีฟรีก่อนหนึ่งทีได้ไหมเธอ ฮะเธอเธอเธอ โอเคกระทืบเครื่องครับ ตกใจหมดนึกว่ามันมีบิดเบือนผมเอา add-on อันนี้มานะปรากฏตัวไว แล้วผมได้ยินเสียงอะไร something wrong ครับผมน้องๆว้าว และล่วงไปก่อนหนึ่งคนจ้า นี่แหละความน่ากลัวของ wind walk สายสายตีแล้วทิ้งฮะคือเราจะไม่รู้ได้เลยว่าแบบเอ๊ะมันจะมาอยู่ตรงไหนมันจะมายังไงมากับใครที่ไหน โอเคไป เราก็ไปกระทืบแรงเครื่องเมื่อกี้ครับเพราะว่าได้เยอะมากๆเลยฮะ เราเจอละเจอน้องเนีย เนียขาสั้นวัยรุ่น taste ดีประจำเกม Dead by Daylight ฮันแน่ อันแน่โลกไปแล้วหนึ่งคน โลกไปแล้วหนึ่งคน ใช้ไม้ไปแล้วหนึ่งแผ่นตรงนี้ยังเหลืออีกหนึ่งแผ่น อีโก้ไหม อีโก้ไหมไม่รู้แต่ผมยัดเข้าไปเลยเพราะว่าคนนั่นแน่เข่ายอกสเต็ปเข่ายอก
โยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 
สเต็ปเข่ามันยอกไง สเต็ปเข่ามันยอกไง ฮะ โลกโลกว่าโลกว่าอันแน่โลกไปแล้วโอเคไม้ไปสามแผ่นโดยที่คนนั้นยังไม่ยังไม่ถูกช่วยเนาะโอเคครับดีเลยครับดีเลยครับผมดีเลยครับผม เฮ้ยไอชี้ balance โอ้โห มันวิ่งลายนี้เพื่อใช้ balance ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมอยู่นะ โอเค เราปล่อยไปก่อนเนาะ แล้วผมก็มาตีฟรีไงครับน้องๆนี่ไง ของหลุดมือไปก่อนของหลุดมือไปก่อน โอเค ตามคอนเซปต์เราครับ ไหนสวัสดีครับ baby คนนี้วัยรุ่น taste ดีหรอ วัยรุ่น taste ดีหรอ โดนไปก่อน โอเค ไปครับ ล่าสุดมีคนวิ่งมาแถวนี้เอ้ย ผมคิดว่าเขาน่าจะฮิวกันตรงนี้แน่นอนนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาปั่นตรงนี้เสร็จแล้วเมื่อกี้เขาวิ่งมาตรงนี้ด้วย มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากๆเลยครับผมและผมมาตีฟรีคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ไม้เนาะ เวลาที่เราจะตีฟรีอ่ะเราตีคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ไม้ก่อนจะดีมาก นะฮะ น้องเมก ไปไหนเธอ มานี่เลย มาเอาความเจ็บปวดจากพี่ไป เข้าใจไหมจ๊ะคนสวย มาความเจ็บปวดจากพี่ไป อ่าตรงข้างหน้ามีหมาอยู่นะถ้าเขาเข้าทันนะ ถ้าเขาเข้าทันนะแต่เขาเข้าไม่ทันนี่แหละ นี่แหละครับน้องๆความเก่งของตัวเรา อ่ะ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 มีคนอยู่ด้วยน้องเนียเทสดี ผมจะไล่ให้เขากระโดดลงไปก่อนนะ เพราะว่าผมจะไปกระทืบเครื่องนี้นะครับจะได้ไม่มีคนปั่นต่อได้ เครื่องนี้ยังได้น้อยอยู่อ่ะผมยังไม่อยากกระทืบเลย เอาของติดไม้ติดมือมาให้พี่ตีหลุด ของติดไม้ติดมือมาให้พี่ตีหลุดไง โอเค เดี๋ยวผมขอกระทืบก่อนนะครับเดี๋ยว perk มันจะหมดก่อน สวย สวัสดีครับ baby เฮ้ นี่ไง ตบแบบกดหลัง นี่แหละ ความโหดของเราความตายมันจะมาเยือนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเอ้าโอ้โหมีคนปล่อยตายไปแล้วหนึ่งน้องๆ คนที่ชื่อกล้วยไลจีนน่ะ โอ้โหอะไรอ่ะคุณกล้วยไลจีนทำไมคุณกล้วยไลจีนเขาถอดใจง่ายจัง ข้างล่างได้เยอะมาก ก้าวข้ามความเจ็บปวด กระทืบไปเลย ตรงนี้มีคนไหม ไม่มีเอ้า หายไปไหนหมด โอ้โหมันไปปั่นเครื่องนั้นไว้เฮ้ย หิวเปล่าหิวไม่ได้เรามีหัวหมูนะอย่าลืม ผมก็เอาคนที่มันเจ็บอยู่เลย แล้วผมก็พยายามไล่ยัดไม้ไปก่อนแล้วกันตอนนี้มันเหลือสามคนแล้วว่า ผมก็ว่าทำไมเสียงเกมผมเบาเบา โอเค สวยปั่นได้แค่สองเครื่องคันนั้นแหละผมว่านะ น่าจะยากละ <laughs> เอาเอาทับลายกัน ฮึบโอเค สวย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  ตรงนี้มีไม้อีกเยอะเลยว่ะ เอาเฮ้ยทับลายกันเฉย เปไม้แบบไม่มีอีโคคา และก็เรียบร้อยไง น้องเนียคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเขามีอันนี้ด้วยนะ Balance Landing ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ นี่เขาจะใช้ balance ตอนที่เขาลงมาจาก ที่สูงอย่างนั้นเหรอ โอเคตอนนี้ผมคิดว่ารูปเกมมันเป็นทางของผมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เออผมว่ามันไม่น่าจะผิดพลาดอะไรละ เฮ้ยรอยเท้า ดึงเชิงดึงเชิงเก่งด้วย ดึงเชิงเก่งซะด้วย ตรงนี้ยังเหลือไม้นะเพื่อนเอาไม่วิ่งเข้าไม้อะเรียบร้อย หรือคนนี้เขาไม่ได้เอามองไม้มาวะ นี่ไงมองไม้ไม่เอามานะตาดีไปวันๆเอามั่วอันนี้ concept มั่วนะฮะ เหลือแค่ เฟิงหมินคนเดียวแล้วครับ เฟิงหมินยังไม่ไปช่วยเพื่อนด้วยนะเนี่ยโอเคช่วยแล้วสวย เครื่องนี้ได้เยอะ ทืบเลย ถ้าเฟิงหมินมาช่วยเพื่อนเขาน่าจะวิ่งขึ้นจากลายนี้นะฮะ เนี่ย มาช่วยไหม สวัสดีครับเบบี นี่ไงยัดเข้าไปเลยถึงลูกถึงคน นะจ๊ะ นอนไปก่อนนะจ๊ะที่รัก เฟิงหมิน ไปช่วยถึงไหนละ โอเคผมเจอแล้วครับเฟิงหมิน เคสก็เจอแล้วด้วย วิ่งดักหน้า เปย์หมายล่วงหน้าห้าวินาทีเคิง เรียบร้อยครับผม ไปไหนต่อดีเธอไปไหนต่อดีเธอ เธอจะไปไหนต่อดีเธอเฮ้อเฮ้อ นี่ไงเขาเรียกว่ายกแขนหลอกนิดนึงแล้วก็ซัดจริงไปเลย wind walk สายนี้กำลังมาครับน้องๆบอกเลยว่าเล่นมันมากครับใครที่อยากเล่น wind walk มันๆก็แนะนำสายนี้เลยเนาะ แล้วผมมากระทืบเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ได้เยอะมากแล้วเนี่ย โอเค เราก็พยายามวิ่งไปแล้วพยายามเดาทางเซอร์ด้วยเนาะว่าเซอร์มันจะวิ่งมาจากลายไหน เดี๋ยวนะล่าสุดผมตีใครไว้ตรงไหนนะผมลืมเอาจริงป่ะ ลืม เอาแล้วปล่อยตายไปแล้วหนึ่งโอ้โหจบแล้ว เขาฮิวกันแล้วเหรอ ผมว่าเขาน่าจะขึ้นมาฮิวกันข้างบนหรือเปล่า รอยเท้า รอยเท้าอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ใครมันเข้าตู้อ่ะ ขออนุญาตเช็คก่อนนะว่างๆ โอ้โหรออยู่ตรงไม้ด้วยไม่ไปไหนด้วย แล้วมันเปจริง แล้วมันเปไม้แบบไม่มีอีโก้คา นี่หยุดรอมี balance รู้รู้รู้พี่รู้แน่น้อง พี่รู้นะน้อง ตรงนี้มันมีช่องให้ไปได้นะ ฮะ ไปเลยเปล่า วิ เชิงมันหนาเกินไอเนียคนเล่นเนียมันมันวัยรุ่น taste ดีแล้วมันก็เชิงหนาด้วยไงประเด็น ท่านน่ะ <laughs> แล้วทุกแผ่นไงแล้วไอ้นี่จ่ายทุกแผ่นไง น้องๆครับมีใครนับไหมครับว่าตอนนี้ผมผมโดนมันจ่ายไม้ไปกี่แผ่นละ ตรงนี้ก็มีอีกนะเนี่ย โอ้โหแล้วมันหยุดรอตรงไม้เลยว่ะ หยุดรอตรงไม้เหรอ เปไม้เก่ง step พี่มาร์ตี้ step เปไม้แบบสไตล์พี่มาร์ตี้ โอเค run ต่อ run ต่อแบบไม่รอแล้วนะ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะไม่ได้ปั่นแล้วนะไฟอ่ะ อ่าแล้วกูเจอเกิดจูกูเจอแค่นั้นน้องเคสเดนสัน และน้องเคส ขอแบบทั้งคนทั้งไม้ได้ไหมโอ้อีโก้มันหนาด้วยน้องๆอีโก้มันหนาด้วย ต้องเปย์แล้วนะไม่งั้นลมนะโอเค คือด่านนี้ไม้มันเยอะสุดในเกมนะต้องต้องทำใจนิดนึงนะครับ ดักหน้า ผมว่าทันนะเนี่ย ทันเอาอะไรมาไม่ทันล่ะ ไปน้องเคส เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาโมลี่มาเหรอ เอ้า กูลืม ลืมเอาไปเลยว่าเคยมีคราบ เอาโมลี่มาทำไมก่อน ไม่ได้ใช้ แขวนเลยจ้ะ ล่าสุดเนี่ยตรงเมเทพ ตรงนี้นะครับที่ผมตีล้มไปอ่ะ ไม่รู้ว่าคามถึงไหนละ นี่ตรงนี้เลย ไปไหนแล้วนะอ่า น้องเนียขาสั้นมานี่เลยจ้า แล้วคนนี้ผมยังโมลิไม่ได้ไงแล้วผมเอาโมลิมาทำไมวะ <laughs> ผมน่าจะกดผิดแน่เลยครับน่าจะลืมเอาออกแล้วก็โดนแขวนไปเลยครับผม ซ้ำศพด้วยตามสไตล์คนเทสดี ยังอยู่นะ เคสเมื่อกี้ที่โดนเราฆ่าไปยังอยู่นะเคสมันคงจะงงอยู่เหมือนกันว่ามันเอาโมลิมาทำไมมันไม่ใช้ killer ตัวนี้มันคิดอะไรอยู่ นะครับผมตัวนี้เลยครับตัว meta เล่นดีผมบอกเลยว่ามันเก่งมากตอนเนี้ยแล้วก็เซต perk เซตนี่เลยครับที่เด็ดเจ็ดย่านน้ำไม่ต้องกลัวครับเวลาเซอร์เอาแบบเอากล่องพยาบาลมากล่องปั่นไฟมาอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปกลัวครับไล่หวดอย่างเดียวก็เสี่ยวได้ครับผมและเรียบร้อยครับผมน้องๆเกมแรกผมรู้สึกว่าเกมมันไวไปหน่อยนะครับก็สิบกว่านาทีเองผมจัดให้สองเกมเลยดีกว่าเกมแรกก็เรียบร้อยนะครับเก็บสี่ไปด้วยความสวยงามนะครับผมก็แต้มเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับแต้ม สามหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียวนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมเลยดีกว่านะครับโอเคด่านนี้ถือว่าสวยครับด่านนี้ผมบอกเลยว่าผมชนะละ ด่านนี้ตัวเราโหดมากบอกเลยต่อให้มันจุกเด็กก็แล้วแต่ฮะไม่แคร์ จุกเด็กจุกไปเราไม่แคร์เพราะว่าเราสายตีทิ้งไง โอเค ระหว่างนี้ก็พังหน้าตรงหน้าต่างพังประตูไปก่อนนะครับน้องๆขอมาเก็บของก่อน โอเคผมคิดว่าเซอร์น่าจะเกิดบนบ้านใหญ่แน่นอนนะฮะ ดูจากรูปทรงละ เป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก จริงๆด้วยไง ได้ตีฟรีแน่นอน แต่เราต้องดักทาง ได้ตีฟรีหนึ่งทีแน่นอนครับ baby โอเคพังทิ้งเลย ใช้ skill ไปเลยครับไม่ต้องกักนะ ขอพังจุกดงจุกเด็กก่อนเนาะอย่าให้เขาเล่นได้ ได้ตีฟรีแน่นอนครับแบบนี้ เอา item ในมือแกมาให้ฉันซะเดี๋ยวนี้ โอเค พังเหมือนเดิม ตีทิ้งครับตีทิ้งตีขว้าง ตีฟางตีเฟิง เอา แล้วมันมีคนมาห่วง item ตัวเองไงมันกลับมาเก็บ item ตัวเองไง อืมเรียบร้อยเคเดนสัน ใส่ชุด Attack on Titan ซะด้วยไม่ธรรมดา ชุดเขาจัดว่าสวยนะทำเป็นเล่นไปน้องๆ โอเค น้องๆเห็นไหมว่าเราตี item ตกตรงข้างล่าง มีโอกาสสูงมากนะว่าบางทีเพื่อนมันแบบ มันมีคนที่อยากจะได้ item ตัวเองคืนอ่ะมันจะวิ่งมาเก็บครับ โอเค ปล่อยเขาปั่นไปเลยครับ ผมขอมาเก็บของก่อน เก็บแท่นก่อน ไอ้แท่นเนี่ยบางทีมันเก็บช้าช้าไม่รู้เป็นไร ยังไม่มีคนมาเก็บนะเนี่ยยังไม่มีคนมาช่วยเพื่อนด้วย เดี๋ยว โอเค ขอ item ในมือแกได้ไหมเพื่อนขอ item ในมือได้ไหมไอ้กล่องพยาบาลเนี่ยไปเอามาจากไหนฮะ ไปเอามาจากไหนขอได้ไหมล่ะเธอหือหือขอได้ไหมล่ะเธอ โอเคไม่เก็บไม่เก็บ สวยตอนนี้เราตี item ตกยับเลยนะบอกก่อน แล้วรุ่นนี้ไม่มีซ้ำ รุ่นนี้ไม่มีซ้ำบอกเลย มีคน มีคนอยู่ตรงนี้ไง ซึม บอกเลยว่าซึม เป สวย จริงๆเราใช้ skill เพื่อพังไม้ได้นะฮะ ขออนุญาตกระทืบก่อน เรามีกระทืบแรงอยู่เนาะ วิ่งเข้าผิดรู <laughs> มีคนวิ่งเข้าผิดรู ไอ้รูนี้มันยังไม่เปิดเพื่อน มีการวิ่งเข้าผิดรูแล้วหนึ่งนะ โอเคปั่นได้สองเครื่องครับตอนนี้เขาปั่นยากแล้ว ถ้าเขาหยุดฮิวกันที่เสาเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปเช็คหน่อยนะครับว่าเขาจะ หยุดฮิวกันที่เสาเลยไหม ถ้าเขาหยุดฮิวกันที่เสาปุ๊บเนี่ยเรามาแน่นอนว่าเขาต้องหยุดฮิวกันแน่นอน อ่าแล้วเราเปิดตัวเลยครับ ไอการที่เขาฮิวกันอย่างเงี้ยเขาฮิวกันเสียฟรีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะบล็อกหลังเหรอ เอาได้นะ แจกจ่ายความเจ็บปวดนะ ได้เสมอนะ โอเคผมขอไปดูตรงนู้นก่อนนะครับว่าเขาฮิวกันไหม หรือว่าแข่งเครื่อง เอาแข่งเครื่องเฉย ขอทืบก่อนชิวๆไม่รีบ รุ่นนี้ไม่มีซ้ำครับผมบอกเลย skill ยัดไปเลย โดดแน่ อ่านใจแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นแบบอ่านใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค killer พังไม้เองก็ได้ไล่ก็โหด แต่ว่าเราต้องเอา item กิจกรรมมาเนาะมันถึงจะไล่โหดขนาดนี้ตัว wind walk กลับมาดูเครื่องนี้ครับ เมื่อกี้อีกาลั่นตรงนู้นนะ สวัสดีครับสุดหล่อ หุย skill พัง เรียบร้อย ตายากเข้าไม้สิถ้ามันจำเป็น แน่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 แล้วมันยึกยี่ยึกยักใส่ผมไงน้องๆ ขึ้นจุกเด็กได้นะถ้ามันจำเป็นน่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอ๋อเข้าตู้เชี่ยมันโดดตู้ผมก็ว่ามันเข้าไปไหนวะผมไม่ได้ยินเสียงมันอ่ะเมื่อกี้ ผมไม่ได้ยินเสียงมันเข้าตู้นะ เอ้าไอ้พี่เข้าผิดเข้าตู้ไหนอ๋อมึงเข้าตู้นู้น จะตีไอ้นู่นซะหน่อยนี่ดันมาบล็อก ได้เรื่อง ได้เรื่องกระเบื้องแตก สวัสดีครับเฮ้ย What เกม กูพลาดตรงไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งน้องๆเมื่อกี้พี่พลาดตรงไหนวะเมื่อกี้ผมจะบีบคอมันอะ แต่ตัวมันหายไปกับมือ ตัวมันหายไปกับตา เกม ตอนนี้เจ็บทุกคนนะครับปั่นอยู่ข้างบนบ้านใหญ่คนหนึ่งโอเค เจ็บหมดทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดไอโจนาน่าจะใกล้ตายอุ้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 ยเดี๋ยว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 ไอโจนา ทำไมโจนาทำอย่างนั้นน่ะ โจนาทำไมโจนาทำอย่างนั้นนะครับ แหม่ ล้มไม้จังหวะแรกได้แต่เขากักไง เออเขาแทงกักไง ก็โดนไปก่อนนะครับผมแขวนสองสยองขวัญ ตายไปแล้วหนึ่ง ไม่เฝ้าครับ กระทืบเลย เอ้ยผมเจอแล้วมีคนกำลังวิ่งมาช่วยเพื่อน ตัวนี้ตัวตึง Attack on Titan ครับ ตัวตึง Attack on Titan ครับผมตัวเนี้ย ไม่ต้องมาปาระเบิดฟงระเบิดแฟด นะ ไม่ต้องเลย ตัวตึง Attack on Titan ต้องโดนผมสำหรับใครที่อยากฝึกนะฮะ killer โหดมาก killer ตัวที่โหดมากแล้วก็ ฝึกง่าย แล้วก็ตัวฟรีด้วยนะฮะ ก็แนะนำเลยครับตัวนี้ครับผม The Raid นะครับ
Okay.
วิ่งออกขวามาคนหนึ่ง โอเคหัวม่วงๆเจอละ หัวม่วงๆก็ร่วงได้ไหมล่ะเธอ ฟู้หลอกตี หลอกตี จะเสกไม้หรอครับ มันจะมาเสกไม้ใส่หน้าผม เสกไม้พี่พอทนแต่เสกคนพี่พอเลย อันนี้ผมหมายถึงเกม Dead by นะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะ อยากให้น้องๆเข้าใจกันนิดนึง เฮ้ยตัวตึง Attack on Titan ไหนวะ เมื่อกี้มันเห็นมันวิ่งมาแถวนี้นะ โดดตู้เหรอจ๊ะพี่รู้แล้วแหละไม่ต้องมามุกเดิม ไม่ต้องมามุกเดิมๆโอเคนี่ skill ใส่ไปเลย ไปไหน baby จกหลังไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม ตัวนี้นี่มันโหดจริงๆฆาตกรที่ชื่อว่า The Raid แล้วแบบตอนนี้คือกิจกรรมฮาโลวีนแบบสามารถปล่อยพลังได้อะคิดดูดิ เออถ้าเกิดแบบว่ามันมีแผ่นไม้หรือว่าอะไรที่ล้มอยู่เราสามารถปล่อยพลังได้ครับเพื่อไปพังแผ่นไม้แต่เสือก็สามารถ เขาเรียกว่ามีพลังเหมือนกันนะเออเสกแผ่นไม้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เสมอเสมอเสมอภาคกันไป เรียบร้อยครับเกมนี้เราก็เก็บสี่ได้โดยไม่ยากครับเซอร์ปั่นได้สามเครื่องก็เป็นมาตรฐานครับผมสำหรับ killer เดินดินเพราะว่า ของจริงเขาวัดกันที่กี่เครื่องสุดท้าย เขาวัดกันที่สองเครื่องสุดท้ายคนจริงอ่ะ แล้วเราก็ทำได้ตามที่เราพูดนะครับผมเพราะเรามันคนจริงมาดูแต้มกันดีกว่านะครับว่าผมได้แต้มเท่าไหร่ผมคิดว่าแต้มผมเยอะอยู่นะ ผมว่ามีสี่ห้าหมื่นนะ เพราะว่าผมไล่แบบไล่แบบไล่ยับยับอะ ไล่ยับยับเลยอะไงสี่หมื่นหกครับเน้นๆเลยเจอมะเขือมะเขือมะเขือม่วงย่างฟาดที่หน้าครับผมเนี่ยแหละเซตนี้แหละครับผมโหดมากสำหรับ The Raid นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นตามนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากเล่นตัวที่ฝึกง่ายๆแล้วก็โหดมากๆก็แนะนำเจ้า The Raid เลยครับผมสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปครับผมบ๊ายบายครับผม see you ครับ